ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลก
เริ่มต้นจากการที่อยากจะสร้างมรดกให้กับครอบครัวและลูกๆด้วยการอยากมีต้นไม้เป็นมรดกให้ลูกๆแต่พอทำไปทำมาแล้วเนี่ยมันทำให้ความคิดหลายๆอย่างเปลี่ยนไปแล้วก็มีแนวความคิดอยากจะกระจายความรู้ที่เรามีมีอยู่นะครับให้ออกสู่ชุมชนแล้วก็สู่ให้วงกว้างมากกว่านี้โดยการชักชวนจัดตั้งเป็นชมรมคนรักป่านะครับแล้วก็มีทุกวันนี้เรามีเครือข่าย คนมีความสามารถเยอะแยะมากมายที่มาจะมาช่วยกันทำให้ชื่อคำว่าคนรักป่าเนี่ยให้รู้จักกันแล้วก็สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือการปลูกต้นไม้หรือการสร้างต้นไม้ให้มันกระจายจากครอบครัวสู่ชุมชนและขยายไปถึงประเทศแล้วก็โลกใบนี้นะครับแค่เราปลูกต้นไม้แค่ต้นเดียวนะครับมันทำให้คนทั้งโลกได้ใช้ประโยชน์กับมันเลยนะครับเราตั้งใจทำแล้วก็ทำด้วยด้วยไม่มีการเหน็ดเหนื่อยเลยเพราะเราทำในสิ่งที่เรารักนะครับถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณสักจะเข้าสองปีแล้วครับเราก็เริ่มที่จะปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของเราเนี่ยเต็มพื้นที่ละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไร่นะครับจากนั้นเราก็ขยายตัวทุกวันนี้เราปลูกต้นไม้ไม่ใช่พื้นที่ของเราอย่างเดียวละนะครับเราขยายไปทั่วประเทศนะครับมีใครอยากให้เราไปปลูกก็จะเดินทางไปปลูกสำหรับคนที่อยากจะสร้างแล้วเล็งเห็นเหมือนกับคล้ายๆเรานะครับจากนั้นเราก็จะขยายไปให้ทั่วประเทศให้ได้ครับก็เริ่มต้นจากมีแนวความคิดว่ามีคนถามปลูกป่าแล้วจะเอาอะไรกินนะครับปลูกป่าแล้วจะขายใครถ้ามันล้นไปแล้วราคามันจะเป็นยังไงไอ้ตรงนี้ไม่ได้คิดมาก่อนครับแต่พอเราทำไปเราก็เล็งเห็นแล้วว่าเราปลูกป่าหรือปลูกต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยการไม่ต้องตัดต้นไม้เลยนะครับเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราทำภายในสองปีนี้มันเล็งเห็นให้เราว่าเราอยู่ได้ด้วยการไม่ต้องตัดต้นไม้ที่เราปลูกเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับสิ่งที่มีค่ามากที่สุดเลยทุกวันนี้ก็คือใบไม้นะครับที่ที่เราปลูกไปเราใช้ประโยชน์กับใบไม้ที่เราปลูกไปนะครับโดยการทำดินนะครับเป็นสินค้าขายดีสำหรับคนรักป่าเลยนะครับผลิตเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าทุกขั้นตอนในการผลิตดินใบไม้ของเราเนี่ยเราพิถีพิถันแล้วก็ทำจริงก่อนที่เราจะนำไปให้คนอื่นใช้หรือไปจัดจำหน่ายเนี่ยเราใช้เองก่อนนะครับเอาง่ายๆคือการปลูกต้นไม้หรือเพาะกล้าไม้ด้วยการใช้ดินของเราเนี่ยถามว่าทำยากไหมถ้าเข้าใจไม่ยากเลยครับเริ่มต้นจากการ กวาดใบไม้ก่อน สิ่งที่ทุกคนมองเห็นแล้วว่าพอใบไม้ร่วงลงมา ทุกคนจะกวาดแล้วก็เผามันนะครับ แต่วันนี้เราเห็นแล้วใบไม้ที่เรามีอยู่ เราเห็นว่ามันมันคือเงินทั้งนั้นเลย ทุกใบมีคุณค่าหมดเลยนะครับ เราก็จะกวาดใบไม้ไปไปที่ไหนเราก็จะเห็นใบไม้เนี่ยเราก็จะแนะนำว่าคุณกวาดใบไม้ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการทำลงทุน ไม่เยอะเลยนะครับ สิ่งที่ได้ได้มาเนี่ยมัน มันมีค่ามากๆนะครับ จึงเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดใน ในคนรักป่า เราทำใช้เอง เหลือเราก็ สามารถที่จะจำหน่ายได้นะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าวิธีการทำวิธีการปรุง ที่จะนำไปให้คนอื่นใช้มันต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะครับ นี่คือเป็นสินค้าตัวแรกหรือวิชาแรกที่ท่านอาจารย์สอนเรานะครับ พอดินใบไม้เสร็จเนี่ยอินทรีย์วัตถุจากใบไม้จากดินใบไม้ที่เราหมักไว้เนี่ยกลายเป็นดินแล้วเนี่ยเราต่อยอดด้วยการทำ อินทรีย์อาหารพืชหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับ ก็ทุกขั้นตอนเป็นอินทรีย์หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำหมักยูเรียน้ำ จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ปุ๋ยคอกในพื้นที่ของเราเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยเป็นกระบวนการหมักดินใบไม้ของเรานะครับ ได้อย่างดีมากๆนะครับ เป็นตัวที่สองที่เรา ก็ทำนะครับ ก็คือเราทำใช้เองในพื้นที่ของเราในสวนของเรา ใส่ ต้นไม้ของเราใส่ผักใส่สมุนไพรที่เราทำอยู่นะครับ อาจารย์สอนว่า ให้เราสร้างปัจจัยสี่ในพื้นที่ของเรา ก็คือพูดง่ายๆว่า ในพื้นที่ของเราเนี่ย สามารถที่จะสร้างปัจจัยสี่ได้เลย โดยที่ จริงๆถ้าไม่มีเงินก็สามารถอยู่ได้แหละ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำทุกอย่างเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ซื้อใครเลยก็ไม่ใช่ครับ บางสิ่งบางอย่าง เราก็ยังแบบพึ่งพาอาศัยกันก็ต้องซื้อบ้าง แล้วก็เรามีการ เผาถ่านนะครับ เพื่อที่จะผลิตน้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้นะครับ ซึ่งเป็น ขบวนการหนึ่งที่จะทำดิน ที่ดีแล้วก็ทำปุ๋ยนะครับ เราก็เล็งเห็นแล้วว่าไอ้น้ำส้มควันไม้ที่จากการที่เราเผาถ่านเนี่ย มันสามารถที่จะไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ เรามีการนำน้ำส้มควันไม้ไปแปรรูปในการทำสบู่นะครับ ในการทำสบู่ ทำแชมพูทำเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเอาไว้ดับกลิ่นได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ย ไปใช้ได้นะครับ เราก็อยากให้ คนไทยได้รู้จักสิ่งที่ดีที่ดีมากๆก็คือน้ำส้มควันไม้เนี่ย ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ จากเคยใช้ สารเคมีหรือใช้ สิ่งที่ต้องไปซื้อเขาก็สามารถผลิตใช้เองได้นะครับน้ำส้มควันไม้จึงเป็นตัวหนึ่งที่ ที่เราผลักดันนะครับได้จากการเผาถ่าน ทีนี้ถามว่าไม้ที่ไหนมาเผาถ่านนะครับก็เดิมทีเนี่ยชาวบ้านเนี่ย เราจะเห็นเลยครับทุกที่เลยก็คือชาวบ้านจะตัดต้นไม้ออกจากหัวไร่ไปนา หรือในบ้านของเขาเนี่ยมันอาจต้นไม้อาจจะโตเขาจะตัดกิ่งออกนะครับ แล้วก็เขาก็จะนำไปขายที่ ลานที่รับซื้อ ไม้ฟืนเนี่ยเราก็เลยโอเคขอส่วนหนึ่งแล้วกันมาส่งเราบ้างเราก็จะใช้ตรงนั้นแหละเพราะต้นไม้ที่เราปลูกมันยังไม่โต แต่ถ้าเกิดอนาคตต้นไม้เราโตเนี่ยเราก็จะตัดกิ่ง กิ่งก้านมันสางมันไปสามารถไปเผาถ่านได้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ ที่เราเผาถ่านแล้ว นำน้ำส้มควันไม้ไปใช้ใน ในส่วนของเรานะครับ ที่ที่เราทำก็คือเห็นได้ชัดเลยก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเราเริ่มที่จะผลิตเองนะครับใช้เองก่อนแล้วก็สามารถจัดจำหน่ายได้นะครับสามารถไปทำเป็นธุรกิจได้ครับก็คือ ตอนนี้น้ำส้มควันไม้สบู่น้ำส้มควันไม้ขายดีมากครับก้อนเนี้ย นะฮะก็ช่วยในเรื่องของทำให้ ดับกลิ่นได้นะครับเกี่ยวกับโรคผิวหนังได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมัน หอมนะฮะเราก็สามารถที่จะปรุงแต่ง นะครับแล้วใช้เอง ทำเองใช้เองนะครับ ดีแล้วแล้วค่อยจัดจำหน่ายก็ได้นะครับ แล้วก็เรามี ผมชอบ นี่เลยครับตอนนี้ หลายคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับร่างกายของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งที่อยากผลักดันก็คือตัวสมุนไพรแช่มือและเท้าทุกวันนี้คนมีปัญหาเรื่องเรื่องมือก็เยอะครับเรื่องมือล็อกบ้างนะครับเท้า เจ็บบ้างอะไรเงี้ยหรือ ถ้าเกิดเรามีสมุนไพรแล้ว เราแช่มือและเท้าเนี่ย ปรากฏว่าเราทำไว้ใช้เองแล้วมันรู้สึกดีมากจากมือเรามีปัญหานิ้วเรามีปัญหา นิ้วล็อกมือล็อกหรือเท้ามี ทำงานเดินมากๆในสวนมันก็เกิดการล้าเราก็เลย ผลิตสมุนไพรขึ้นมาใช้เองโดยที่เราปลูกไว้ในพื้นที่ของเราจากนั้นเราก็เอา เริ่มพัฒนาว่าไอ้สมุนไพรของไทยเนี่ยมันเจ๋งมากๆแต่ละตัวเราก็เอามารวมกันจากนั้นเราก็ นำไป แช่นะครับผสมกับน้ำร้อนแล้วก็แช่ได้ดีมากๆแล้ว มันเป็นของดีเราก็เลยอยากจะแนะนำต่อครับเรามีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้คนรักป่านะครับ จำหน่าย แล้วก็เราก็เลยมีเลมอนนะครับเอาเลมอนมาแช่น้ำมาแช่น้ำผึ้งหรือมาหมักน้ำผึ้งแล้วมันดีมากๆผลที่ออกมาเนี่ย เราสามารถที่จะ เอ่อเอาน้ำผึ้ง ที่ ผสมกับเนื้อเลมอนเนี่ยมาชงชาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราที่เราทำที่นี่แล้วก็คิดค้นไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ามันเริ่มต้นต้นจากการเราสร้างป่าแล้ว สิ่งดีๆก็จะตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่สวนคนรักป่าเนี่ย เราก็ เปิดให้คนมามามาดูนะครับ มาดูงาน ถ้ามีเวลาว่างก็ก็มาครับ แต่ถ้าเกิดจะมาเป็นเรื่องเป็นราวมามาอยู่กับเราเลย เป็นคอร์สเลยนะครับ สี่วันสามคืน เราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาไม่พร้อม ไม่พอสามารถเดินทางมามาดูงานเราได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าคอร์สกับเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยก็ติดต่อที่ เพจคนรักป่าได้เลยนะครับ ทีนี้เรามี เรามีดินที่ดีแล้วเนี่ย ดินใบไม้เนี่ย เรามีดินใบไม้ที่ดีมากๆแล้ว เราก็พอเรามีดินดี เราก็เริ่มที่จะเพาะกล้าไม้ของเราเองได้ ขยายพันธุ์พืชเองได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่เรามีแล้วก็ขยายออกไปนะครับ เราไม่ได้ทำเฉพาะในในส่วนในส่วนของคนรักป่าหรือในส่วนของคนรักป่าเนี่ยอย่างเดียวนะครับ เราก็จะสู่สังคมด้วยก็คือเราทำงานเพื่อสังคมด้วยนะครับ พอเราตัวเรารอดแล้วเนี่ยเราก็จะ ขยายสู่ชุมชนในละแวกของเราก่อน แล้วก็แตกตัวไปเรื่อยๆนะครับสองปีมานี้เราก็ทำอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อยากจะทำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามที่ยังมีแรงที่จะทำนะครับ
คนรัก ป่า
จริงๆผมมีอุดมการณ์ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่พอเริ่มทำแล้วเริ่มสนุกนะครับ ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยหยุดคิดเรื่องเงินไม่ได้ ก็ต้องทำอะไรก็ต้องก็ต้องรู้ก่อน หัวใจของ ของการทำเกษตรเนี่ยประเทศเราเนี่ย มีมีความมีความโชคดี ที่ปลูกอะไรก็ขึ้นทำเกษตรอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทำแล้ว ใครคือลูกค้าทำแล้วตลาดอยู่ที่ไหน ทำแล้วใครซื้อเรา นะครับ ก็ พอเราผลิตสินค้าออกมาเราก็จับจำหน่ายเองนะครับ ขายเองแล้วก็สามารถกำหนด ราคาเองได้นะครับ เราผลิตเองเราก็ขาย โดยไม่แพงแต่เราก็อยู่ด้วยเองตัวเองได้ คืออุดมการณ์ก็ทำเพื่อตัวเองก่อนทำเพื่อครอบครัวให้รอดก่อน ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ แต่วันนี้เรารอดละในในในนามคนรักป่าเราก็สามารถที่จะทำแล้ว มีทีมงานมี คนในครอบครัวรอดแล้วเราก็เลย ขยายไปสู่สังคมนะครับทำให้สังคมเดินตามเรา แล้วก็มีแนวคิดมีมีไอเดียใหม่ๆไปเสนอเขาหรือเราได้คุยกับคนหนึ่งคนเนี่ยมันมีมีไอเดียทั้งสองฝ่าย เราเราเขาได้จากเราแล้วก็เราได้จากเขาด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ผมพูดกับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นระดับชาวบ้าน หรือระดับผู้ที่มาอบรมเนี่ยระดับ ผู้ประกอบการต่างๆ หรือทางผู้นำชุมชนเนี่ยเราจะนำแนวคิดเข้ามาปรับใช้ของเราด้วยนะครับ เราจะได้ไอเดียอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เราคุยกับคนอื่นเนี่ยไม่ได้เราไปให้เขาอย่างเดียว เราได้กลับมาด้วยนะครับ อันที่สามก็คือ เรา ทำเพื่อโลกใบนี้ด้วยนะครับ ก็คือวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ละ แต่สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยมันยังอยู่คู่กับโลกใบนี้ตลอดไป สมมติต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยอายุมันยืนยาวเป็นร้อยปี บางต้นมีเป็นพันปีหรือหลายพันปีเนี่ย มันก็สามารถที่จะอยู่คู่กับโลกใบนี้ได้ ถึงถึงต้นแม่มันจะตายไปลูกมันก็ จะงอก นะครับ ลูกมันก็จะงอก ต่อๆกันไป มันก็เป็นต้นไม้ที่ ที่เราปลูกไว้นะครับ ฉะนั้น เราอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่ง ระดับโลกนะครับ แต่เราสามารถที่จะสร้าง มูลค่าสร้างคุณค่า ไว้ให้กับโลกใบนี้ได้ โดยการปลูกต้นไม้ เห็นไหมครับว่าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ วันแรกที่เราทำแต่วันนี้มันมันสามารถไปต่อได้ แล้วก็เราจะสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ ต่อได้อีกนะครับ นี่คืออุดมการณ์ของคนรักป่านะครับ ทำเพื่อตัวเอง และครอบครัวขยายสู่สังคมและก็โลกใบนี้ด้วยนะครับ
คนรักป่า คนรักป่า
จริงๆแล้วเนี่ย เรา ก็ไม่อยากโดดเดี่ยวครับ เราอยากที่จะมีเพื่อนเยอะๆ ผมเชื่อว่า คนที่คิดคล้ายๆเราก็มีเยอะแยะเลย แล้วก็มีอุดมการณ์คล้ายๆเราก็เยอะมากนะครับ จากที่ได้สัมผัสแล้วได้พูดคุย กับผู้ที่เข้ามาอบรมนะครับ เราเราเห็นว่า แต่ละคนมีมีดี แต่ละคนมีมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป เราก็จะอยากจะรวบรวม คนที่มีอุดมการณ์คล้ายๆกัน แล้วมีมีความเก่งเฉพาะตัวมารวมกันและสร้าง คำว่า คนรักป่าเนี่ยให้ ให้ไปขยายตัวให้ทั่วประเทศแล้วก็ขยายไปให้ทั่วโลกให้ได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ มีคนมากมายที่เข้ามา คำว่าคนรักป่าเนี่ย ไม่อยากให้เป็นของคนใดคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นของ ของผมเอง ไม่ได้เป็นของท่านอาจารย์ หรือไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง อยากให้คำนี้เป็นของคนทุกคนที่เดินก้าวเข้ามา และทำไปด้วยกันไปพร้อมกันนะครับเขาอยากให้เห็นต้นไม้มันเกิด ต้นไม้ที่ยืนต้น พันไม้ป่าโบราณของไทยมันขยายตัวไปทั่วโลก และสามารถที่จะ ต่อต่อยอดอะไรเยอะแยะมากมายได้นะครับ แล้วก็อยากที่จะทำให้กับ ผู้คนที่ยังมองไม่เห็นโอกาสนะครับ ที่นี่มีโอกาสให้กับทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมเราได้ แล้วก็มาดูว่ากิจกรรมที่เราทำจริงไหมนะครับ สิ่งที่หลายๆคลิปที่ออกไปหลายๆ อี พี ที่ออกไปทำได้จริงหรือเปล่า เมคขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้มาพิสูจน์กันนะครับ ที่ สวนคนรักป่านะครับไม่ไกลจากทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับถ้ามาแล้วกลับไม่ทันเราก็มีที่พัก ให้ต้อนรับทุกท่านนะครับ
มาเถิดพวกเราชวนกันมาเป็นเกษตรกร
เรามีอีกโครงการหนึ่งที่ที่เราเล็งเห็นว่า เราอยากจะช่วย ช่วยตัวเราแหละ จริงๆผมเป็นคนชอบกินผักแล้วก็ ทุกครั้งที่ไปตลาดเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทใจในการที่จะจะนำผักมาปรุงอาหารนะครับเพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยอาจจะ มีการปนเปื้อนบ้างแล้วก็อาจจะไม่สะอาดเพียงพอหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าครับก็ บางทีอาจจะใช้เคมีเยอะไปนะครับเราจึง อยากจะทำให้ มีโครงการ ผักอุ่นใจหรือผัก ปลอดสารพิษเนี่ยเล็งเห็นตรงนี้ครับก็เลยเกิดโครงการผักอุ่นใจขึ้นมาเพราะว่าเรามีน้ำส้มควันไม้น้ำหมักต่างๆเนี่ย เราก็เลยเกิดเหตุ โครงการนี้ขึ้นมา ล็อตแรกแล้วกันนะครับเรามี ถังฉีดน้ำส้มควันไม้ให้แปลงละหนึ่งถังถ้า คนที่ทำผักมองเห็นว่าอยากที่จะลองเข้าโครงการก็ลองลองติดต่อเรามาได้ครับเรา ก่อนที่เราจะให้เราขออนุญาต พูดคุยนะครับว่าสิ่งที่เราทำเป็นยังไงแล้วก็พวกท่านสามารถไปต่อยอดเองได้ไปผลิตเองได้แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เราก็มีรองรับให้เยอะแยะมากมายเลยครับก็เป็นโครงการที่เราอยากทำจริงๆรายได้ส่วนหนึ่งที่จากสวนคนรักป่านะครับเราก็จะนำ ไปลงทุนบ้างที่เราจะสู่คืนสู่สังคมนะครับกับการที่เราจะซื้อถัง จริงๆพวกนี้ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเราผลิตเองได้หมดเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ มีโครงการดีเยอะแยะมากมายที่จะ ที่จะเดินต่อก็อยากที่จะ ระดมความคิด สำหรับผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ก็ มาเยี่ยมเราครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ
คน รักป่า ป่า รักคน